Vlad and Niki.
ลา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  โอ้ย เย้ดีใจเลย ไปไหนคริสไปไหน เฮ้ยทำไม่ได้สิ
โอ้ สกปรกอะไรอย่างนี้ โหเด็กๆมาสิ ขอโทษครับ ว้าไม่ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมนุษย์ฟองน้ำจับตัวฉันได้แล้วช่วยด้วยไม่คริส ช่วยฉันด้วยได้โปรด
คุณลุงฮะเกิดอะไรล่ะฮะ
มนุษย์ลูกโป่งจับฉันได้แล้ว
เดี๋ยวผมช่วยนะครับคุณลุง
ผมคิดว่าคุณต้องการท้าทายของลูกโป่ง
โอเคครับ
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่านายจับฉันไม่ได้
เดี๋ยวผมจัดการมันให้นะฮะ
โอเคเร็วเข้า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
จับเขาเร็วเข้าเด็กๆนายจับฉันไม่ได้หรอก ว้าวว้าว ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยฮะ
นายควรทำให้ลูกโป่งแตก
อ๋อลูกโป่งเหรอ เอานี่แล้วกันนะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เย้ คุณลุงคุณลุงดูสิฮะ
อ๋อเก่งมากคริสนายควรเจาะลูกโป่งสีฟ้า
โอเคครับ
ว้าว
โอเคเรียบร้อยแล้วคุณลุง
เก่งมากคริส high five
ฮะ
ต่อไปก็สีส้ม
โอเคฮะ
มาอยู่ไหน
เฮ้ยหยุดนะเอ๊ะหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แน่นอนฉันเองและนายมีเวลา30วินาทีในการแก้ไขปริศนาเกมจะเริ่มขึ้นแล้วฮ่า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 
เจอแล้ว อ๋อนี่ไงล่ะอ๋อ
ฮ่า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  มีสิ่งของอยู่มากมายนายควรรีบนะ เหลือเวลาอีก15นาทีอามิโก้
เย้ เจอแล้ว
นายไม่มีเวลาแล้ว
นี่ยังไงล่ะ
โอ้ไม่นะโอ้
เฮ้ยอันเดียวเท่านั้น
โอ้ไม่
เจอแล้ว
ไม่
เอามานี่
โอ้
เฮ้ย
โห
ใส่เลย เย้ชนะแล้ว
ไม่
เย้เย้เย้โว้ Yes สุดยอดเลย
ไม้อยู่ไหน
เฮ้ยอยู่นั่นฮะเฮ้ยหวัดดีพวกฉันมาแล้ว
ไม้ในคนระเบิดลูกโป่งสีส้มทั้งหมด
โอเค
เย้เร็วเข้าเร็วเข้า เย้เก่งมาก
เย้
เก่งมากไฮไฟ
นี่มันมาแล้วไปแล้ว
จับเขาจับเขา
โอ้ยคริสไปแล้ว
โอ้โห
อยู่ไหนอ่ะไม่รู้ดิ
โอ้โห เลือกปุ่ม
ผมอยากได้อันนี้ครับผมอยากได้เนี่ย
และเอาที่นั่งตามสี
โอเค
โอ้โห ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าดี
เย้ เย้
ฮ่าฮ่าฮ่า
สนุกจังเลยนะ
โอ้เลือกปุ่ม
เอาอันนี้แล้วกันนะ
อันนี้เหรอโอเคโอ้มาสิ อู้โอเค
โอ้ยวิปครีมใช่ฮะ
ไม่นั่งลงก่อนโอ้โอ้
เย้ เรียบร้อยแล้ว
ลูกดอกอยู่ตรงนั้น
ขอบคุณครับ
ขอให้สนุก
เย้
มาสิมาสิมาสิ
เย้ ไปเลยไปเลยคริสไปเลยใช่แล้วโอ้ โอ้ โอ้
เย้
เย้
นายควรจับลูกโป่งสีเหลืองโอเคไหม
โอเค
มาสิมาสิมาสิ โอ้โห นั่นหัวหน้าลูกโป่ง
โอ้ยตัวใหญ่มันล้อมเลย
นายต้องการลูกโป่งพิเศษในการต่อสู้กับเขา
โอเคครับ
สู้มัน
ย่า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 
ว้า โอ้โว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 ้
ไปแล้วคริสไปแล้ว คุณลุงทำไงดีเนี่ยฮะนั่นสิฮะ
โอเคลูกโป่งเวทเหล่านี้จะช่วยเธอ
โอเคครับ ว้าว ไม่นะพร้อมหรือเปล่าพร้อมแล้ว
โอ้ ไม่ เย้
เย้ เอา เย้
ไปกันเถอะ ไม่และคริส
เย้ อันสุดท้ายเย้
เย้ จำไว้นะเด็ก
ช่วยกันเป็นทีมนะถ้าเราร่วมมือกันทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี
ๆ
โอ้ว้าวเจ๋งจังเลยนั่นน่ะสินะไปกันเถอะโอเค เย้ เย้ คุณลุงผมอยากจะได้แมวชื่อจีจี้ฮะ
ว่าไง แมวเหรอ
ใช่ฮะ
โอเค มาดูกันเถอะ
เย้ไปกันเถอะโอเค
โอ้หุ่นยนต์แมวไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องพาไปเดินไม่ต้องทำความสะอาดเป็นสัตว์เลี้ยงที่สมบูรณ์แบบสั่งเลย
ว้าวโอ้สวยจังโอ้ดีจังไปกันเถอะ ไปกันเร็ว หุ่นยนต์แมว หุ่นยนต์แมว ถ้างั้นก็ไปกันเถอะโอเค ไปเลย ว้าว เฮ้มานี่เร็วค่ะ
เด็กๆได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
เอ้ยอาหารเช้ามาแล้วฉันหิวจัง ไม่ดูสิเราให้อาหารแมวไหมดีเลยเจ้าเหมียวคงจะหิวน่าดูใช่ เหมียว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 มานี่เร็ว เฮ้ยดูสิกินเลย กินดิ เนี่ย แบบเนี้ย ฮะ ไม่เห็นจะกินเลยแปลกชะมัดทำไมฉันรู้แล้วล่ะนี่ไงล่ะโอเคไปเลย เหมียวเหมียวเหมียวมานี่เร็ว ให้ดูสิ ฮะฮะแบบนี้แบบนี้ได้เปล่าฮะ อ๋อแปลกจังเลยฮะรู้แล้วของเล่น เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว ฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้ได้เลเซอร์แล้วเหมีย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 ว ฮะจ้ะฮะฮะจ้ะทำไมนายเหมือนกบเลยอะฮะ
โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว <laughs> เงอะ <laughs> ฉันเป็นหนูที่โชคดีจังโอ้ ลูกแมวที่ดี <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันเปิดได้ยังไงอะคริสดูสิมีคนขโมยของเราไปอะ
เจ้าหนูมันขโมยหาของเรา
ทำไงดี
ฉันเองก็ไม่รู้
ไปหาคุณลุงดีกว่านะคริส
อ๋อ
คุณลุงฮะเจ้าเหมียวแปลกมากมันไม่เล่นมันไม่ทำอะไรเลยดูดิ
มันไม่ ใช่แล้วฮะ
แถมแบตเตอรี่ก็หมดเร็วมากเบื่อจัง
ใช่ฮะ
โอเคโอเคเด็กๆได้แน่
เย้
โว้วนายสวยจัง เฮ้ยเด็กๆดูสิว่าเรามีอะไร
น่ารัก
มันนุ่มฟูจัง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ นายขอนุ่มจังเลยนะ
ไง
เฮ้
กินนมซะ
ย
โอ้ตัวแกนี่นุ่มจัง
ใช่แล้วฉันชอบมันมากเลยไหม
งำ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 ลูกแมวชิว
เยอะ สวยแล้ว
โว้วโอ้
เฮ้ย
โอ้
อะไรกันเนี่ย
โอ้ โห
เจ้าเหมียวน้อย
เจ้าเหมียวน้อย
จำไว้นะเด็กๆหุ่นยนต์ทดแทนสัตว์เลี้ยงจริงๆไม่ได้
เย้ เหมียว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 